ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องอิสาน101เฮาอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สิพาออกมาปลูกป่าเนาะค่ะเนาะ พอดี เมื่อวานก็ปลูกไว้แน่แล้ว สามสี่แถว มื้อนี้ก็ได้เอาต้นไม้ออกมาอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิปลูกไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเฮาสิได้ต้นไม้ประมาณ 400 ต้นเนี่ยค่ะ ก็สิปลูกแจมหม่องหั้นหม่องนี้ไปแน่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาปลูกป่านำกันเนาะค่ะเนาะ ก้นหลุมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ เตรียมที่สิปลูกแล้ว ส่วนหมู่นี้จะเป็นของเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นไม้ยูงเนาะ เมื่อวานได้ปลูกไม้ยูงแล้วก็ อีหยังก็เอิ้นไม้สัก เมื่อวานมีไม้ยูงกับไม้สักเนี่ยค่ะ ปลูกแล้ว แต่ว่าไม้สักต้นมันน้อยๆเนี่ยมันสิรอดบ่คะ เนี่ยค่ะ ไม้สักเฮาเป็นตารอดบ่นี่ เดี๋ยวสิเอาไม้สักไว้แถวนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นฝั่งนี้ก็ปลูกยูคาทิ้งไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่นี่ก็สิได้ตัดปลายมันออกก่อน ตัดปลายบ่ให้มันนั่นสูงท่วมหมู่นี้ก่อน แล้วก็ให้หมู่นี้ดีดโตได้ หมู่นี้จั่งสิได้ขึ้นนำก้นเนาะ พวกต้นไม้อีก ข้างรั้วเฮา ฝั่งแก้วมังกรนี่ก็ปลูกแทรกไปหมดเลยค่ะ ปลูกไปหมดเลย เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดให้เป็นสวนป่า อนาคตข้างหน้า เพราะเฮาบ่มีแฮงเฮ็ดสวนแล้ว เฮ็ดสวนแล้วมันเมื่อยเนาะ เฮาจะเฮ็ดเป็นสวนป่าเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ ไว้ได้เก็บเห็ดกินไข่มดแดงไปซั่นเนาะ กินดอกกินนุ่นหมู่นั่นล่ะ เฮาก็มาปลูกกับยายสองคนเนาะค่ะเนาะ ปลูกมื้อละแถวสองแถว ปลูกไว้แต่ให้ลูกให้หลาน ปลูกไปเป็นแถวเป็นแถวเลย ค่ะ อันนี้เฮาก็ปลูกแล้วเนาะ หดน้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิออกมาเอาหญ้าแห้งกบๆไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หดน้ำแล้ว กะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะคะ ก็พามาปลูกต้นไม้นำกันเนาะค่ะเนาะ